หนังเรื่องนี้มันจะมีประโยคนึงคำว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กพอคุณดูหนังเรื่องนี้เสร็จคุณจะเห็นเลยครับว่าไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเสมอไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันเขาเรียกว่าปลาเร็วกินปลาช้าครับเลยอยากจะมาสรุปประเด็นให้คนที่ยังไม่ได้ดูแล้วก็คนที่ดูได้ขมวดปมด้วยคนที่ยังไม่ได้ดูบอกก่อนว่ามันอาจจะมี spoil บางช็อต เนื้อเรื่องเนี่ยนะครับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีความตรงไปตรงมามีจุดยืนของตัวเองสูงได้ย้ายโรงเรียนพอเข้าไปอยู่ที่โรงเรียนใหม่แล้วก็เห็นความไม่เป็นธรรมคือเห็นเด็กอีกคนนึงนะครับกำลังแกล้งเพื่อนอยู่ก็ไปห้ามพอไปห้ามเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเขาอดทนไม่ไหวลั่นมือไปนะฮะชกตุ้มนะครับเด็กหนุ่มที่เป็นฝ่ายตรงข้ามก็ล้มลงนะครับจุดเริ่มต้นทั้งหมดของหนังเรื่องนี้มันเกิดจากตรงนี้จริงๆปรากฏว่าพ่อของเด็กคนที่เป็นคู่กรณีเนี่ยนะฮะเป็นประธานบริษัทของคุณพ่อเขาพอเรียกไปห้องปกครองก็มีผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายทางคู่กรณีคุณพ่อที่เป็น เจ้าของบริษัทเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่เอาเรื่องถ้าพระเอกเนี่ยนะครับคุกเข่าให้เขานะครับจุดเริ่มต้นนั่นคือจุดนี้นะครับซึ่งเขาไม่ยอมคุกเข่าเพราะเขาถือว่าศักดิ์ศรีนั้นมีค่าแล้วก็เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเขามีจุดยืนในการใช้ชีวิตอย่างมากมายพอเขาไม่คุกเข่าเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ สร้างความ บาดหมางนู่นนี่นั่นนะครับจนทำให้พ่อของเขาเนี่ยนะฮะต้องบอกกับประธานณวันนั้นเลยนะครับว่าขอลาออกนะครับเด็กผู้ชายคนนี้รู้สึกผิดมากแต่พ่อเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรสิ่งที่ลูกทำเนี่ยมันคือความองอาจมันคือสิ่งที่ดีแล้วนะครับออกจากบริษัทนั้นปุ๊บเนี่ย ก็จะมาตั้งตัวกันใหม่เป็นร้านอาหารก็ไม่ได้เรียนพ่อก็ตกงานก็เริ่มทำร้านใหม่กันขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อจะกลับมาที่ร้านนะครับไอคนที่เป็นคู่กรณีนะครับขับรถชนเขาโป้งตายห่าครับพ่อของพระเอกตายครับด้วยคนที่เป็นคู่กรณีที่บอกว่าชกกันนะฮะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดสุมไฟความแค้นของพระเอกทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาชนะนะครับคู่กรณีที่เป็นเจ้าของบริษัทอาหารชื่อดังอันดับหนึ่งในเกาหลีแต่สุดท้ายนะฮะพระเอกก็ติดคุกนู่นนี่นั่นแต่เอาเป็นว่ามันมีความแค้นที่ทำให้พ่อตายเป็นอันดับแรกความแค้นที่สองคือความแค้นที่ทำให้เขาเนี่ยต้องติดคุกนะครับจนสุดท้ายเนี่ยครับเขาก็สามารถที่จะชำระแค้นได้ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นฮะหนังเรื่องนี้มันจะมีประโยคนึงที่ประธานคนที่แบบว่าเป็นพ่อของคนที่ขับรถชนนะชื่อว่าจางแดฮีเนี่ยนะฮะเขาชอบคำว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กเพราะว่า character ของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่เป็นแบบปลาใหญ่แล้วอะนึกออกไหมแล้วปลาเล็กอันไหนที่เขาสามารถใช้เงินซื้อได้ใช้เงินทุจริตได้ใช้เงินฟาดได้เขาเลยคิดว่าตัวเขาเป็นปลาใหญ่และเขาเลยชอบคตินี้มากว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กพอคุณดูหนังเรื่องนี้เสร็จนะฮะคุณจะเห็นเลยครับว่าไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก อย่างที่เขาคิดเสมอไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันที่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กนู่นนี่นั่น และทำให้ร้านพระเอกขายได้ดี เขาเรียกว่าปลาเร็วกินปลาช้าครับ องค์กรที่ตัดสินได้เร็วได้ดีได้เฉียบได้คม กินปลาช้า แล้วจากปลาเล็กที่เร็วเนี่ยจะกลายเป็นปลาใหญ่ที่เร็วทำให้ปลาตัวนั้นน่ะกินปลาได้หมดบ่อเลยครับ คุณจำไว้นะครับว่าสเกลธุรกิจเดิมๆที่ก่อนโควิดเนี่ยมันมีสเกลธุรกิจที่ใหญ่ แล้วโควิดเนี่ยครับมันทำให้หลายธุรกิจใหญ่ที่ไม่มีการ manage ธุรกิจที่ดีล้ม ถ้าวันนี้คุณเป็นปลาเล็กที่เร็วและมองเห็นโอกาส สามารถทำแทนธุรกิจใหญ่ ช่วงจังหวะนี้ครับคือเงินมันจะเปลี่ยนมือครับ มันเหมือนวันนี้เขากำลังโดนปุ่ม reset เกมอะฮะเพราะหลังจากจบโควิดแล้วเนี่ยอาจจะเริ่มต้นเท่ากัน เขาอาจจะเริ่มต้นช้ากว่าด้วยซ้ำเพราะบางคนต้องเลี้ยงพนักงานและยอมขาดทุนรายเดือน แต่คุณอาจจะไม่ได้ขาดทุนน่ะในช่วงนี้ คุณเตรียมพร้อมเตรียมความรู้หาช่องทาง คุณอาจจะสามารถไปแทนที่เจ้าตลาดนั้นๆได้คำว่าเจ้าตลาดในที่นี้อาจจะยังไม่ใช่ระดับพันล้านหมื่นล้านนะ เจ้าตลาดในที่นี้สำหรับผมคือ SME ขนาดกลาง เงินกำลังจะเปลี่ยนมือเพราะว่าปุ่ม reset คือโควิด -19 ทุกธุรกิจจะต้อง reset ธุรกิจร้านอาหารจะต้อง reset ใครไม่เคยเก็บ database ต้องเก็บ database ลูกค้า ใครไม่เคยมีrelation กับลูกค้าต้องมีกับ relation กับลูกค้าต่อจากนี้ คุณจงมองดูจังหวะ และเอาความสามารถของตัวคุณ เพื่อจะใช้ช่องว่างและโอกาสตรงนี้ ผมเชื่อหลายคนจะต้องมีเสียงในหัวลั่นกลับมาว่า จะกินยังไม่ไหวเลย ผมเข้าใจครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณไม่ไหว คุณก็เอาชีวิตตัวเองให้ไหวก่อน แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณยังพอ plan เงินไหว ผมอยากให้คุณใช้สมาธิใช้สติของคุณ ในการเฝ้ามองธุรกิจที่กำลังจะโดน disrupt ต่อจากนี้แล้วคุณสามารถไปเปลี่ยนมือกับเงินตรงนั้นได้หรือเปล่า อันที่2ครับทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว สังเกตไหมครับว่ามันจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่บริษัทของพระเอกเนี่ยทำร้านอาหารของเขาเนี่ยครับกำลังจะประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับมาซื้อหุ้นเขา 5,000 ล้าน แล้วก็มีนะครับคนที่เป็นนักลงทุนรายย่อยลงทุนตามคนละนิดคนละหน่อยคนละนิดคนละหน่อย จนกลายเป็นบริษัทหมื่นล้านภายในข้ามคืน หลังจากออกรายการรายการหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องอาหาร ตอนนั้นเนี่ยนะครับพระเอกนะครับครุ่นคิดมากว่าจะเอายังไงดีจะไปให้เร็วๆ หรือว่าจะค่อยๆเติบโตช้าๆทีละสาขาทีละสาขา การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยนะฮะเกือบจะทำให้บริษัทเขาล้มเลยนะฮะเพราะเขาขยายและก็เติบโตเร็วจนเกินไป เกินกว่าศักยภาพนะครับที่เขาเนี่ยสามารถที่จะทำได้ ถึงแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะชนะเลิศในรายการประกวดอาหาร แล้วมีคุณป้าของโทนี่นะช่วยเขาสนับสนุนเรื่องทุนก็ตาม แต่ถ้าเกิดมันไม่ฟลุกอย่างนั้นล่ะ ผมอยากให้สิ่งนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่เตือนใจทุกคนครับ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องประสบความสำเร็จได้เร็ว ถ้าเกิดคุณทำอะไรเกินตัว สิ่งที่พระเอกสามารถประสบความสำเร็จได้ต่อ สิ่งที่ผมเชื่อเลยคือเขามีทิศทางที่ชัดเจนฮะ ว่าเขาจะเป็นที่หนึ่งในเกาหลีให้ได้ ผมเลยบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มทำอยู่นะวันนี้นะฮะถ้าเกิดมันเร็ว ได้เพราะเงินทุนคนอื่นคุณต้องกลับมาคิดทบทวนให้เยอะเพราะมันไม่ใช่เงินของคุณคุณต้องมั่นใจยิ่งกว่าเงินของตัวเอง10เท่า100เท่าจริงไม่จริง เพราะถ้ามันพลาดมาแล้วเนี่ยแย่เลยนะฮะ เช่นกันครับตอนที่ผมทำโปรเจกต์ที่หมู่บ้านเนี่ยนะฮะ เงินทุนที่เราทำผมก็ไม่มีเงินผมก็ใช้เงินทุนคนอื่นเช่นกันผมใช้เงินแบงก์เช่นกันผมใช้เงินระดมทุนเช่นกันแต่ผมต้องฟีดซะจนรู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้ในการขายได้จนตอนนี้นะครับโครงการของผมอะเฟสแรกขายก็หมดแล้วเหลือหลังเดียวคืนเงินนักลงทุนล็อตแรกหมดแล้วตอนนี้เป็นหนี้แค่แบงก์อย่างเดียวเพราะว่าผมมีประสบการณ์ในอดีตในการเอาเงินทุนจากที่อื่นมาสูงมากแล้วก็ลงทุนในธุรกิจที่เราไม่มีทิศทางกับมันเลยถ้าเกิดทิศทางคุณไม่ได้คุณได้เงินจากใครมาแล้วแต่ล้วนแต่เอาเงินเขามาผ่านฮะสุดท้ายคุณเจ๊งยังพาคนอื่นเจ๊งอีกนะครับอันต่อไปครับความอาฆาตความอยากเอาชนะอาจทำให้ชีวิตพังพระเอกอยากเอาชนะประธานจางเลยทำให้การคิดการระดมทุนน้อยเพราะอยากขยายให้เร็วเพื่อจะเป็นที่หนึ่งให้เร็วส่วนประธานจางเนี่ยสุดท้ายชีวิตพังตอนแก่ไม่เหลืออะไรเลยนะฮะอีก 5-6 เดือนกำลังจะตายเป็นมะเร็งเนี่ยนะต้องมาโค้งคำนับกราบก้มเด็กนะฮะ เพราะว่าความอาฆาตที่เขาอยากจะเอาชนะเด็กแค่เพียงให้เด็กคุกเข่าให้เขากูมีตังค์เนี่ยแต่มึงไม่ยอมคุกเข่าให้กูอะทำทุกอย่างทุกวิถีทางให้เด็กคุกเข่าแต่เด็กก็ไม่คุกเข่าจนยอมคุกเข่าช่วงท้ายไม่ spoil ว่าอะไรเพราะความอาฆาตมันเยอะมากมันมีแต่ emotion มันมีแต่ความเกลียดชัง High emotion low intelligence ผมพูดบ่อยมากหมายถึงความฉลาดคุณจะน้อยลงถ้าเกิดคุณมีแต่พลังงาน emotion ที่แบบลบๆความฉลาดคุณจะน้อยลงฮะผมเตือนเลยนะมีหลายคนมากชอบบอกผมโค้ชเป้ครับ ผมจะทำธุรกิจเพราะผมอยากจะพิสูจน์ ให้ที่บ้านผมเห็นครับว่าผมเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ผมอยากทำครับเพราะว่าผมอยากให้แฟนผมเห็นครับว่าผมเนี่ยเจ๋งจริง ผมเนี่ยเจ๋งจริง พวกนี้มันเกิดการพิสูจน์กันหมดครับแต่การพิสูจน์ความอาฆาตความมุ่งมั่นมันอาจจะทำให้คนบางคนประสบความสำเร็จก็ได้นะฮะแต่เขาอาจจะทำให้คนล้มเหลวก็ได้เช่นกันทำไมคุณต้องสำเร็จเพราะอยากพิสูจน์ให้ใครบางคนเห็นครับแต่ถ้าเกิดสิ่งนั้นเนี่ย มันพิสูจน์ไปแล้ว เขาคุกเข่าลงหรือคุณชนะเขา แล้วยังไงต่อวะสังเกตไหมครับว่าตอนสุดท้ายพระเอกเองที่ชนะเจอแต่ความว่างเปล่าตอนที่พระเอกก้มลงคุกเข่าประธานจาง ก็รู้สึกโหวงเหวงเจอแต่ความว่างเปล่ามันไม่มีอะไรอยู่จริงเลยครับคนที่โคชชิ่งกับผมหลายคนนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่ทำให้ชีวิตเขาเติบโตขึ้น แล้วขึ้นอยู่อย่างนั้นได้ตลอดเพราะแต่คำว่าสำเร็จปุ๊บเขาจะลงหัวปักเลยเพราะเขาใช้ชีวิตจากคำว่าพิสูจน์ครับอย่าใช้ชีวิตกับการพิสูจน์ว่าเรามีคุณค่าคุณต้องมีคุณค่าจากข้างในของตัวคุณเอง แล้วใช้ชีวิตการทำงานทุกวันอย่างมีความสุขเพราะคุณประสบความสำเร็จเพื่อคุณจะมีความสุขไม่ใช่หรอหรือคุณอยากจะประสบความสำเร็จเพื่อบอกโอ้ยไอ้นี่เก่งจริงคำชมของพวกเขาทำอะไรคุณได้วะอาจจะทำให้คุณดีใจแค่แวบเดียวแต่อย่างคุณธนินบอกฮะความสำเร็จดีใจได้แค่วันเดียวครับแล้วความสำเร็จนั้นมันก็จะหายไป พอคุณพิสูจน์ได้พอคุณรู้สึกเอาชนะแล้วคุณก็จะเริ่มผ่อนคันเร่งฮะและชีวิตคุณก็ตกลงมาเหมือนเดิมผมเชื่อว่ามีคนหลายคนเป็นแบบนี้จงบอกกับตัวเองว่าสำเร็จเพื่อตัวเราฮะอย่าสำเร็จเพื่อพิสูจน์ใครวันนี้คุณต้องกลับไปดูทีมคุณครับหนังเรื่องนี้มันทำให้ผมเห็นนะครับว่า จะประสบความสำเร็จได้จำเป็นต้องมีทีมที่ดีครับทีมที่ดีนะครับจะต้องเป็นคนที่ leverage คนที่มี skill ที่ดีมารวมกัน value คูณ value จะเท่ากับ leverage value คือคุณค่าเมื่อคุณค่ามารวมกันมันจะผ่อนแรงกันครับถ้าเกิดพระเอกนะครับพักแซลอยนะครับไม่รู้จักกับโจอีซอไม่รู้จักหลายๆคนที่อยู่ในทีมเขาอะนะฮะผมอาจจะจำชื่อไม่ได้หมดนะฮะเขาไม่มีทางที่จะบิวธุรกิจเขาให้ไประดับนี้ได้เลยเพราะว่าขาดหมากสำคัญในการคิดหรือถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มทำธุรกิจวันนี้คุณมาบอกว่าเพื่อนๆมาเพื่อนๆมาเพื่อนๆมารวมกันรวมกันรวมกัน รวมกันอาจจะตายได้นะฮะแยกกันเราอาจจะอยู่ดีกว่านะฮะถ้ามารวมกันแล้วแต่ละคนไม่ได้ช่วยอะไรกันเลยเป็นเตี้ยอุ้มค่อม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือแต่ละคนจะต้องมีคุณค่าและเอาคุณค่ามาส่งเสริมกันเพื่อทำให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จครับต่อไปนะอีกข้อหนึ่งนะที่ผมชอบมากกับหนังเรื่องนี้นะฮะซีรีส์เรื่องนี้นะครับคือเป็นผู้นำต้องนั่งในใจครับไม่ใช่นั่งบนหัวฮะประธานจางแดฮีเนี่ยนะฮะ มองทุกคนเป็นเหมือนสุนัขรับใช้เขาแล้วสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็จะมีคนที่อยากจะจริงใจกับเขาเฉพาะอยากได้เงินแต่พักแซรอยพระเอกนะฮะนั่งในใจทุกคนเลยฮะไม่ได้เอาอะไรมานำเลยใช้หัวใจนำ แล้วก็นั่งในใจพนักงานทุกคนได้คุณต้องเข้าใจลูกน้องคุณเขาไม่มีกินเขาไม่มีใช้หรือเขาอะไรก็แล้วแต่เขาเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตคุณต้องฟังเขาเข้าใจเขา แล้วก็ไปนั่งในใจเขาให้ได้การที่คุณนั่งบนหัวโดยการใช้อำนาจสุดท้ายคุณจะไม่เหลือใครครับถ้าเขามีสิ่งที่ดีกว่าเขาก็ไปครับนั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมธุรกิจบางธุรกิจฟากของคุณมองว่าคุณก็ให้หัวใจเขาแล้ว แต่คุณไม่เคยฟังใจของเขาจริงๆว่าเขาต้องการอะไรฮะเคยเห็นไหมฮะบางคนเงินเดือนน้อยน้อย แต่อยู่เพราะใจครับ ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากเรื่องเงินเรื่องเล็กเรื่องใจเรื่องใหญ่สบายใจกูอยู่เงินเยอะก็แล้วแต่แต่ไม่สบายใจกูออกอันนี้ข้อต่อไปครับปรับตัวให้ทันโลกครับตอนแรกเนี่ยนะคุณอาจจะยังเห็นไม่ชัดว่าคุณจะต้องปรับตัวให้ทันโลกยังไงถูกไหมสมัยก่อน พนักงานเยอะๆหน้าร้านใหญ่ๆขายของเยอะๆมีโรงงานใหญ่ๆแต่ก่อนความสำเร็จของผู้คนเนี่ยนะฮะจะดูได้จากจำนวนพนักงานของบริษัทเขาจริงไม่จริงแต่ปัจจุบันฮะไม่ใช่อีกต่อไปตอนแรกครับพักแซลอยนะครับติดคุกอยู่3ปีหรือ4ปีผมจำไม่ได้แล้วนะฮะติดคุกเนี่ยตอนนั้นโซเชียลเน็ตเวิร์กยังไม่มีพอเขาออกมาจากคุก marketing ที่เขาทำคือใส่ตัวมาสคอตแล้วก็แจกใบปลิวฮะให้คนมากินอาหารที่ร้านฮะ วิธีการทำตลาดอันนั้นเป็นยุคเก่าแล้วฮะ ยุคเก่านานมากแล้วตั้งแต่สมัยยังไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กถูกไหมโชคดีที่ว่า เวลาที่มีใครแนะนำเขา เขาไม่เคยมีอีโก้ครับโจอีซอนะครับเขาเนี่ยแนะนำพักแซลอยนะครับแนะนำพระเอกนะครับว่าคุณต้องเอาลงโซเชียลมีเดียโจอีซอเนี่ยก็เริ่มมาทำโปรโมทในบล็อกนู่นนี่นั่นให้เริ่มลงแบบว่าในโซเชียลมีเดียให้คนก็เลยมากินร้านเขาแบบโอ้โหต่อแถวเลยฮะเราในอดีตเข้าใจว่าการจะประสบความสำเร็จเราต้องมีหน้าร้านใหญ่ๆต้องมีพนักงานเยอะๆความจริงแล้วสมัยนี้ไม่จริงเลยครับสมัยนี้นับกันที่ยอดส่งของว่าได้กี่บ้านไม่ได้นับหรอกว่าคุณมีหน้าร้านอยู่ที่ไหนแพลตินัมพารากอนหรืออะไรไม่รู้ไม่ได้นับแล้วถ้าคุณได้100บ้าน200บ้านต่อวันแสดงว่าธุรกิจคุณกำลังเติบโตพนักงานมีแค่แอดมินกับคนแพ็คของโลกมันเปลี่ยนไปแล้วฮะ ถ้าวันนี้ฝันของคุณยังเป็นความฝันที่ว่าฉันจะต้องมีร้านใหญ่ๆต้องมีพนักงานเยอะๆแม่ง fixed cost ทั้งนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวกับหนังนะผมมาพูดกับชีวิตจริงนะคุณต้องปรับตัวให้ทันโลกอย่าไปดูท่าเดิมๆแล้วยิ่งวันตอนนี้นะพฤติกรรมมนุษย์เปลี่ยนไปอีกดูจากโควิดเข้ามาเนี่ยแหละพฤติกรรมมนุษย์เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจากที่เคยมีร้านอาหารต้องปรับตัวมา Delivery ให้ได้คุณอย่าฝืนพฤติกรรมมนุษย์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้พฤติกรรมลูกค้าปรับคุณต้องปรับตามเพราะลูกค้าให้เงินคุณครับอันสุดท้ายครับที่ผมได้จากหนังเรื่องนี้นะฮะจงทำดีในทุกๆวินาทีครับเพราะไม่รู้ว่าความดีนั้นจะส่งผลกับชีวิตคุณในตอนไหนครับในหนังนะครับคือพระเอกนะฮะพักแซรอยนะฮะไปติดป้ายไปจัดโต๊ะไปปรับปรุงให้ร้านรอบๆร้านเขาให้สว่างไสวให้ดูน่าเข้าไปช่วยเขาวางแผนนู่นนี่นั่นให้กับร้านข้างๆร้านรอบๆครับแล้วคุณยายของโทนี่ครับที่เป็นนักลงทุนในตอนที่เขาลำบากมากต้องการนักลงทุนเนี่ยนะฮะ คุณยายของโทนี่เห็นความดีของพระเอกครับคุณยายโทนี่เนี่ยตอนแรกเนี่ยแต่งตัวเป็นคนจนไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะสุดท้ายเนี่ยนะครับรู้ที่หลังนะว่าเป็นเจ้าของกิจการอสังหาหลายที่แล้วก็เป็นผู้ที่ให้เงินทุนรายใหญ่กับพักแซรอยเพราะว่าเห็นพระเอกเนี่ยนะฮะทำดีกับคนรอบๆข้างครับผมอยากพูดกับ relate กับชีวิตนะฮะที่บอกว่าจงทำดีในทุกๆวินาทีนะฮะเพราะว่า action เท่ากับ reaction เสมอครับนี่คือกฎแห่งกรรมครับคุณกระทำบางสิ่งบางอย่างออกไปมันจะ reaction เข้ามาหาคุณสักวันหนึ่ง ไม่ช้าก็เร็ว กรรมมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี กรรมที่ดีที่คุณส่งไปสักวันกรรมดีนั้นก็จะกลับมา กรรมเลวที่คุณส่งไป สักวันกรรมเลวนั้นก็จะกลับมา สิ่งที่อยากบอกคือวันนี้ถ้าเกิดคุณมีอะไรก็แล้วแต่เข้ามาแล้วคุณจะต้องมีสิทธิ์เลือกสองทางอ่ะกรรมดีกับกรรมเลวอ่ะคุณจงตั้งสติและเลือกทำกรรมดีไว้ ถึงว่ามันจะไม่เกิดผลในวันนี้ แต่มันจะ reaction ให้กับคุณสักวันครับสำหรับคนนะฮะที่อยากดูหนังก็นะครับก็สามารถไป search ได้ใน Netflix นะฮะลองไปดูหนังนี้นะฮะก็สนับสนุนของที่ถูกลิขสิทธิ์ละกัน แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะฮะจากหนังที่เป็นหนังธรรมดา มันสามารถที่จะตกผลึกให้เป็นเรื่องราว ให้เป็นข้อคิด ให้เป็นหลักคิดในการใช้ชีวิตกับเราได้ การดูหนังนะฮะมันก็เหมือนการที่คุณสะท้อนกระจกอะฮะ กระจกบานนั้นก็เริ่มสะท้อนแล้วก็มา relate กับชีวิตคุณ แล้วคุณจะสามารถพัฒนาชีวิต พัฒนาธุรกิจ พัฒนาความคิดของคุณยังไงได้บ้าง